สินทรัพย์เสี่ยงกับสินทรัพย์มั่นคงเป็นยังไงนะครับ เชื่อว่าหลายคนที่ลงทุนกบขเราก็จะต้องเคยเห็นแหละว่ากบขก็จะมีการ บอกว่าแผนนั้นแผนนี้มีความเสี่ยงเท่าไหร่แล้วก็มีการบอกว่าลงทุนในอะไรเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคำว่าสินทรัพย์เสี่ยงกับไม่เสี่ยงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปัจจุบันกบขมีแผนให้เลือก สิบสอง แผนนะครับ สิบสอง แผนการลงทุนนะครับมีแผนอะไรบ้างเพื่อนๆเคยดูกันหรือยังนะครับ สิบสอง แผนกบขนะครับอันนี้ก็ลองไป ดูได้นะครับแล้วก็ดูอ่านรายละเอียดเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งวันนี้ที่ผมจะมาก็คือว่าเวลาเขาบอกลูกกลมๆนะครับเขาจะบอกเรื่องพวกความเสี่ยงต่างๆนะครับ แผนที่เสี่ยงต่ำนะครับไอ้สเกลนี้ก็จะน้อยนะครับแผนที่เสี่ยงสูงสเกลก็จะเยอะหน่อยแผนเสี่ยงสูงก็จะมีอสังหาริมทรัพย์หุ้นต่างประเทศหุ้นไทยแล้วก็แผนทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเสี่ยงเยอะเลยนะครับส่วนแผนทองคำเนี่ยเสี่ยงสุดนะครับจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ มีสเกลถึงหกนะครับแต่ว่าพอมีแผนทองคำนะครับสเกลก็กลายมาเป็นแปดเลยนะครับตรงนี้แหละที่ อันเนี้ยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับ แผนสำรับนะครับก็คือแผนที่มีการจัดสัดส่วนหลายๆนะครับว่ายกตัวอย่างเป็นแผนหลักนะครับแผนหลักเนี่ยมีตราสารหนี้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีหุ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นต้องมาอธิบายให้เข้าใจเรื่องสินทรัพย์เสี่ยงกับไม่เสี่ยงก่อนนะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์มั่นคงสูงเราจะเห็นนะครับก็คือกลุ่มพวกตราสารหนี้นะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็จะเป็นตราสารทุนนะครับตราสารทุนอสังหาริมทรัพย์ สินค้าโภคภัณฑ์นะครับกลุ่มเนี้ยให้เพื่อนๆเข้าใจตามภาพนี้ไปก่อน นะเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้นะครับสมมุติว่านายกนะครับนายกต้องการเปิดร้านกาแฟนะครับแต่นายกเนี่ยมีทุนอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ นายกบอกว่าเฮ้ยมันไม่พอแน่มันต้องใช้ประมาณ สองแสน นะครับนายกก็เลยไปหานายขอที่เป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ขอยืมนะครับขอยืม หนึ่งแสน บาท นะครับ ยืม ยืม หนึ่งแสน บาทนะครับปรากฏว่าตอนนี้นายกนายกเนี่ยก็จะมีทุนอยู่ สองแสน นะครับ การยืมนายขอ ขอดอกเบี้ยนะครับนายขอขอดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเมื่อนายกได้เงินไปแล้วแล้วก็ทำร้านกาแฟนะครับ ทำไปทำไปนะครับ ผ่านมาหนึ่งปีนะครับนายกเนี่ยมีกำไรหรือนะครับสมมติว่ามีกำไร จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับนายกเนี่ย มีกำไร ห้าหมื่น บาทนะครับ นายกเนี่ยจะต้อง จ่ายเงินค่าดอกเบี้ยนะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงิน หนึ่งแสน ก็คือ ห้าพัน นะครับจ่าย ห้าพัน บาท ให้กับนายขอนะครับโดยที่ยังเป็นหนี้อยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ นายขอเนี่ยก็จะได้ดอกเบี้ยห้า ห้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดนายขอเนี่ยไปซื้อสินค้านะครับไปซื้อร้านกาแฟนะครับ ไปซื้อกาแฟเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นค่าบริการนะครับนายกเนี่ยก็จะเกิดกำไรและนายกก็จะคืนดอกเบี้ยมาให้นายขอนะครับหรือว่าถ้าเป็นซื้อสินค้าก็หักค่าสินค้า อันนี้ครับการยืมเงินนะครับมันจะคือพวกการ ตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้ ซึ่งการที่ใช้ตราสารหนี้เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนโอนหนี้กันได้ขายหนี้กันได้นะครับเขาถึงทำเป็นเรื่องตราสารหนี้ขึ้นมา ยกยกตัวอย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาลไทยนะครับทำออกมาเนี่ย ก็เป็นลักษณะของตราสารหนี้แล้วถ้าเกิดเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับเราก็ขายตราสารหนี้ก็ให้คนอื่นมาซื้อนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับการที่เรา เป็นหนี้เจ้าหนี้รัฐบาลนะครับก็เหมือนการโอนการขายหนี้ครับ ทีนี้สมมุติว่า นายกนายขอเนี่ย เอาละไม่เอาละฉันไม่เอา ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยร้านกาแฟเนี่ยทำเลดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับฉันขอเป็นหุ้นส่วนฉันไม่เอาละ ไม่ไม่ให้ยืมแต่ขอเป็นหุ้นส่วนเลยนะครับนายขอเนี่ยก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับให้มา หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยไม่ใช่ยืมละมันเป็นการร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับอันนี้ก็คือหุ้น หุ้นส่วนนะครับมาจากหุ้นส่วน นายขอให้นายกมานะครับ หนึ่งแสน บาทเป็นหุ้นส่วนรวมลงขันกัน สองแสน บาท ผ่านมานะครับมีกำไร ห้าหมื่น บาท มีกำไร ห้าหมื่น บาทเนี่ย เมื่อหักค่าใช้จ่ายหักอะไรแล้วเหลือกำไร ห้าหมื่น บาทนะครับนายกเนี่ยไม่ต้องใช้หนี้นายขอเพราะว่ามันเป็นการรวมหุ้นกันแต่จะต้องแบ่งกันนะครับแบ่งกันก็คือคนละครึ่งนะครับนายกก็ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นายขอก็ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับอันเนี้ยเราเรียกว่าปันผล นะครับ ซึ่ง อาจจะ แบ่งทั้งหมดเลยหรือว่าอาจจะแบ่งแค่นิดนึงที่เหลือก็เอาไปพัฒนากิจการเอาไปปรับปรุงร้านอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ อ่า การร่วมหุ้นกันนะครับซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า หุ้นส่วนหรือว่าตราสารทุนนั่นเองนะครับตราสารทุน นะครับ ทีเนี้ย สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งนะครับ ทั้งสองคนนี่แหละนายกนายขอทำธุรกิจไปสักพักเฮ้ยต้องการขยายร้านต้องการอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาท ก็ไปยืมนายคอนะครับ มองเห็นไหมนายคอนะครับ มันยืมนายคอนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ โดยสัญญาว่าจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นดอกเบี้ยนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีนะครับมีกำไร ห้าหมื่น บาทนะครับ จ่ายดอกเบี้ยให้นายคอ ห้าพัน บาท นะครับก็จะเหลือ สี่พัน เออ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็จะจ่ายปันผลคนละครึ่งนะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าสมมุติว่าบริษัทนี้ร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนี้นะครับ โอกาส ไปได้ดีทุกอย่างไปได้สวยนะครับคนที่จะได้เงินคนแรกก็คือคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับคนที่เป็นเจ้าหนี้ ถัดมาเหลือเท่าไหร่เนี่ยก็จะจ่ายปันผลให้กับ หุ้นส่วนนะครับ กรณีที่มันมีกำไรเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ในกรณีที่มันติดลบนะครับสมมุติว่าในปีนั้นนะครับเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีกำไรเลยนะครับไม่มีกำไรเลยนะครับ นายกกับนายขอที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยจะต้องหาเงินจากไหนก็แล้วแต่นะครับเพื่อมา ใช้หนี้ให้กับนายคอนะครับ ถ้าเป็นบริษัทที่เราอาจจะได้ยินก็คือการออกหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ก็ขอให้ทุกคนไปลองศึกษาเองนะครับเพราะว่าอธิบายเยอะเดี๋ยวมันจะงงนะครับ แต่สมมุติว่านะครับ จู่ๆร้านไปไม่รอดละเจ๊งขึ้นมานะครับ ไปต่อนายกนายขอตกลงกันขายร้านนะครับ สมมุติว่าขายร้านกาแฟแล้วต้นทุนที่ลงไปประมาณ สามแสน บาทนะครับ ขายได้จริงๆนะขายเครื่องไม้เครื่องมือขายนู่นขายนี่เป็นเงิน สองแสน บาทนะครับ ขายทุกอย่างแล้วเป็นเงิน สองแสน บาท จะต้องใช้หนี้นายคอก่อน หนึ่งแสน บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยนะครับเหลืออีกประมาณเกือบเกือบแสนก็คือ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอามาแบ่งกันคนละครึ่งกับนายกนายขอนะครับแสดงว่านายกเนี่ยลงทุนไป หนึ่งแสน บาทนายกและนายขอลงทุนไป หนึ่งแสน บาทนะครับ ได้ปันผล อ่ะสองปีนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แสดงว่าเหลือทุน เก้าหมื่น ผ่านมาปีที่สามเจ๊งนะครับ เจ๊งเนี่ย ใช้หนี้ในคอพร้อมดอกเบี้ยไปแล้ว หนึ่งแสนห้าพัน บาทเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน เอามาแบ่งกันสองคนก็ตกประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน แล้วกันนะครับเหลือ สี่หมื่นแปดพัน แสดงว่ายังเหลือทุนตัวเองอยู่อีก สอง อีก ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ หรือพูดง่ายคือติดลบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ หุ้นส่วนและตราสารหนี้นะครับ หุ้นส่วนนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะ เอามาอธิบายเหตุผลพวกนี้นะครับว่าสัดส่วนอะไรเป็นยังไงเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มเจ้าหนี้นะครับกับกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มหุ้นส่วน ถ้าเกิดบริษัทมันดีทุกอย่างมันดีนะครับมันก็มีปันผลมีดอกเบี้ยทุกอย่าง happy หมดนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีนะครับเกิดเจ๊งขึ้นมา เจ้าหนี้เนี่ยจะได้เงินก่อนนะครับก็คือต้องยุบบริษัทขายบริษัทนะครับเอาเงินใช้หนี้ให้หมดนะครับ เจ้าหนี้จึงเป็นสินทรัพย์ที่ ผลตอบแทนเนี่ย ต่ำนะครับแต่มั่นคง แต่สำหรับหุ้นส่วนนะครับขายใช้หนี้ทั้งหมดเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็มาแบ่งกันดังนั้นโอกาสขาดทุนสูงนะครับดังนั้นเขาถึงเรียกว่าความเสี่ยงเยอะเมื่อความเสี่ยงเยอะนะครับผลตอบแทนอ่ะมันก็จะเยอะเห็นไหมครับที่ยกตัวอย่างว่าพอกิจการดีมันต้องแบ่งเท่าๆกันเลยนะครับอันนี้ก็คือผลตอบแทนมันก็ดีในสภาวะเศรษฐกิจดีตราสารหุ้นจะดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านคิดใดที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ